ถ้าคุณลองเปิดฝ่ามือของตัวเองแล้วพบว่ามีเส้นตัดกันเป็นรูปกากบาทอยู่กลางฝ่ามือขอให้คุณฟังเรื่องนี้ให้จบเพราะนี่ไม่ใช่แค่คำทำนายทั่วไป แต่คือคำพยากรณ์โบราณที่ว่ากันว่า รอคอยคุณมาตั้งแต่กว่า 500 ปีที่แล้ว ในอดีตกาลเมื่อหลายร้อยปีก่อน หมอดูลายมือผู้มีวิชาความรู้ทั่วแผ่นดินไทย ได้รวบรวมประสบการณ์จากผู้คนหลายหมื่นชีวิต พวกเขาสังเกตเห็นสิ่งหนึ่ง ที่เหมือนกันอย่างน่าประหลาดนั่นคือคนกลุ่มหนึ่ง ที่ชีวิตเคยยากจนมากลำบากมาก ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงผ่านความเหนื่อยผ่านความพังผ่านความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่สุดท้ายกลับพลิกชะตากลายเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย และไม่ต้องย้อนกลับไปลำบากอีกเลยเมื่อหมอดูเปิดฝ่ามือของคนเหล่านั้น ดูแทบทุกคนมีเส้นตัดกันเป็นรูปกากบาทอยู่กลางฝ่ามือและนี่ไม่ใช่เส้นธรรมดา ตำราโบราณเรียกมันว่าเส้นบุญสะสมข้ามภพหมายถึงบุญที่ไม่ได้สร้างมาแค่ชาติเดียว แต่สะสมต่อเนื่องมาหลายภพหลายชาติ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม บุญนั้นจะระเบิดออกมากลายเป็นทรัพย์สินเงินทองและโอกาสครั้งใหญ่ ในชีวิตหมอดูโบราณ จึงทำนายไว้ว่าคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือไม่ได้เกิดมาเพื่อรวยเร็ว แต่เกิดมาเพื่อรวยใหญ่ช่วงต้นชีวิตมักเหนื่อยกว่าคนอื่น ต้องพยายามมากกว่าผิดหวังบ่อยกว่าเหมือนฟ้ากำลังทดสอบหัวใจหลายคนถึงกับเคยตั้งคำถามกับชีวิตว่า ทำไมชีวิตไม่ยุติธรรมทำดีแล้ว ไม่เห็นผลทำไมคนอื่นสบายกว่าแต่ความจริงคือทุกสิ่งที่คุณเจอไม่ได้สูญเปล่า มันกำลังสะสมแต้มบุญให้คุณยิ่งเจอหนัก ยิ่งได้มากในวันข้างหน้าคนลายมือกากบาทมัก ไม่ค่อยมีโชคเล็กๆน้อยๆแต่เมื่อโชคมามันจะมาแบบใหญ่ จนชีวิตเปลี่ยนบางคนจากพนักงานเงินเดือนธรรมดา กลายเป็นเจ้าของกิจการบางคนเคยติดหนี้กลับมีเงินใช้หนี้หมดในครั้งเดียวบางคนเคยแทบไม่มีจะกินกลับมีเงินเก็บหลักล้านตำราโบราณเขียนไว้ว่า กากบาทคือกุญแจและเมื่อถึงวันที่กุญแจนี้ถูกเปิดไม่มีใครหยุดโชคของคุณได้สิ่งที่น่าขนลุกคือคนลายมือกากบาทมักจะเห็นสัญญาณก่อนรวยเสมออยู่ดีๆมีคนชวนทำสิ่งใหม่อยู่ดีๆมีโอกาสที่ไม่เคยคิดว่าจะได้อยู่ดีๆเงินเริ่มหมุนดีขึ้นนี่เริ่มคลี่คลายเหมือนจักรวาลเริ่มจัดเส้นทางให้หลายคนบอกว่า ก่อนเงินก้อนใหญ่จะมาชีวิตจะวุ่นวายเล็กน้อยจะมีเรื่องให้แก้ให้ตัดสินใจให้เปลี่ยนแปลงและนั่นไม่ใช่เรื่องร้าย แต่มันคือการย้ายคุณเข้าสู่เส้นทางความมั่งคั่งคนลายมือกากบาทถ้าอยู่นิ่งๆจะรวยช้าแต่ถ้ากล้ารับโอกาสจะรวยเร็วเพราะบุญพร้อมแล้ว แค่รอการตัดสินใจของคุณหมอดูรุ่นเก่ามักเตือนเสมอว่าอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงในช่วงดวงขึ้นเพราะนั่นคือประตูทรัพย์หลายคนพลาดโอกาสใหญ่ต่อหน้าต่อตา เพียงเพราะกลัวเสี่ยงกลัวล้มเหลวทั้งที่จริงแล้วนั่นคือจังหวะรวยของชีวิตคนลายมือกากบาทไม่รวยจากการนั่งรอแต่รวยจากการคว้าและเมื่อคว้าแล้ว ดวงจะหนุนแบบเต็มที่อีกสิ่งหนึ่งที่ตำราโบราณกล่าวไว้คือคนที่มีกากบาทมักมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่หลายคนรอดจากอุบัติเหตุ รอดจากเรื่องร้ายรอดจากการล้มละลายเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยช่วยไว้เพราะคนกลุ่มนี้ยังต้องมีชีวิตอยู่เพื่อรับบุญก้อนใหญ่ในอนาคต ถ้าคุณลองย้อนดูชีวิตตัวเองอาจเคยมีเหตุการณ์เฉียดพังหลายครั้งเกือบหมดตัวแต่สุดท้ายก็มีทางออกนั่นคือพลังบุญของลายมือกากบาท และเมื่อถึงวันที่บุญเปิดเต็มที่เงินจะไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวแต่มาเป็นระลอกได้เงินก้อนแล้วตามด้วยโอกาสใหม่ตามด้วยรายได้เพิ่ม เหมือนชีวิตถูกอัปเกรดขึ้นอีกระดับหมอดูโบราณยังบอกอีกว่าคนลายมือกากบาทมักรวยช่วงกลางชีวิตเป็นต้นไปไม่ค่อยรวยตั้งแต่เด็กเพราะต้องสะสมประสบการณ์สติ และความอดทนเพื่อรักษาทรัพย์ก้อนใหญ่ในอนาคตหลายคนรวยเร็วแล้ว หายแต่คนลายมือกากบาทรวยแล้วอยู่ยาวเพราะรู้คุณค่าเงินและใช้เงินเป็น ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตเริ่มมีอะไรเปลี่ยนงานเริ่มขยับเงินเริ่มหมุนมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาขอให้รู้ไว้ว่าคุณอาจกำลังอยู่ในช่วงเปิดดวงทรัพย์ อย่ามองข้ามโอกาสเล็กๆเพราะเส้นทางรวยมักเริ่มจากสิ่งเล็กเสมอหลายคนรวยเพราะการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวรับงานหนึ่งงานลงทุนครั้งหนึ่ง หรือได้พูดคุยกับใครบางคนแล้วชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาลตำราโบราณ ถึงกับเขียนไว้ว่ากากบาทคือเส้นของโชคชะตาที่ถูกปลุกให้ตื่นและเมื่อมันตื่น ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปหากคุณมีลายมือนี้อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใครเส้นทางของคุณไม่เหมือนคนอื่นบางคนวิ่งเร็วแต่หมดแรงคุณอาจเดินช้าแต่ไปไกล และเมื่อถึงเส้นชัยคุณจะได้มากกว่าหลายคนคนลายมือกากบาทมักมีความรู้สึกลึกๆว่าชีวิต ยังต้องดีกว่านี้ไม่พอใจกับความธรรมดาและนั่นไม่ใช่ความโลภ แต่มันคือสัญชาตญาณของคนที่ถูกกำหนดให้มีมาก หากคุณรู้สึกแบบนี้แปลว่าดวงของคุณกำลังตื่นอีกเรื่องที่น่าสนใจคือคนลายมือกากบาทมักมีโชคเกี่ยวกับเงินก้อน เช่นโบนัสใหญ่ค่าคอมสูงขายทรัพย์แล้วได้กำไรหรือมีคนหยิบยื่นโอกาสทองให้หลายคนไม่เชื่อจนกระทั่งเจอกับตัวและเมื่อเจอจะรู้สึกขนลุก เพราะมันเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนฟ้าเตรียมไว้แล้ว ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้และรู้สึกว่าหลายอย่างตรงกับชีวิตขอให้รู้ไว้ว่า คุณอาจเป็นหนึ่งในคนที่คำทำนาย500 ปีรออยู่และต่อจากนี้สิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าปิดใจรับโชคอย่าปฏิเสธโอกาสเพราะความกลัวอย่าดูถูกจุดเริ่มเล็กๆเพราะเส้นทางรวยเริ่มจากสิ่งเล็กเสมอจำไว้ว่าดวงคนลายมือกากบาทไม่ต้องแย่งโชคใครโชคจะวิ่งมาหาคุณเองในจังหวะที่เหมาะสมที่สุด และถ้าวันนี้ชีวิตคุณยังไม่รวยไม่ได้แปลว่าคำทำนายผิดแต่มันแปลว่าเวลายังไม่ถึง และเมื่อถึงวันนั้นคุณจะรู้ทันทีว่าทุกความลำบากที่ผ่านมานั้น คุ้มค่าแค่ไหนหากคุณมีลายมือกากบาทจริงถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเรื่องราวทั้งหมดตรงกับชีวิตของคุณอย่างประหลาดขอให้ลองพิมพ์คำว่าเปิดทรัพย์ ไว้ในคอมเมนต์ไม่ใช่แค่เพื่อมีส่วนร่วมกับคลิปนี้แต่เพื่อเป็นการประกาศกับตัวเองว่าคุณพร้อมแล้วที่จะรับพลังโชคและอย่าลืมกดติดตามไว้เพราะคลิปถัดไป ผมจะเล่า3สัญญาณลับที่มักเกิดขึ้นก่อนเงินก้อนใหญ่ จะเข้ามาหาคนลายมือกากบาทหลายคนที่รู้สัญญาณเหล่านี้ชีวิตเปลี่ยนภายในไม่กี่สัปดาห์ และถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้อะไรบางอย่างในชีวิต เริ่มขยับนั่นอาจหมายความว่าโชคของคุณกำลังเดินทางมาแล้ว เมื่อพูดถึงช่วงเวลาที่โชคเริ่มขยับของคนลายมือกากบาทตำราโบราณระบุไว้อย่างละเอียดว่ามันมักจะเกิดขึ้นหลังจากผ่านเหตุการณ์บางอย่างในชีวิต บางคนต้องสูญเสียของรักบางคนผิดหวังเรื่องงานบางคนเจ็บปวดเรื่องเงินเหมือนฟ้ากำลังเคลียร์เส้นทางเก่าออกไป เพื่อเปิดพื้นที่ให้เส้นทางใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมหลายคนไม่รู้คิดว่าชีวิตกำลังแย่แต่ความจริงแล้วมันคือการเปลี่ยนดวง เหมือนต้นไม้ที่ต้องถูกตัดกิ่งเก่าก่อน จึงจะผลิยอดใหม่ที่แข็งแรงกว่าคนลายมือกากบาทแทบทุกคนจะต้องผ่านจุดนี้และหลังจากนั้น ชีวิตจะเริ่มไต่ระดับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเงิน เริ่มไม่ติดขัดเหมือนเดิมโอกาสเริ่มเข้ามาไม่หยุดผู้คน เริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวคุณหมอดูโบราณเรียกช่วงนี้ว่า ช่วงบุญเปิดทรัพย์เป็นช่วงที่สิ่งที่คุณทำให้ผลมากกว่าที่เคยทำงานเท่าเดิม แต่ได้เงินมากขึ้นขายของเหมือนเดิมแต่ลูกค้าเพิ่มลงทุนเท่าเดิม แต่กำไรสูงขึ้นทุกอย่างเหมือนถูกแรงบางอย่างหนุนอยู่ตลอดเวลาสิ่ง ที่น่าสนใจคือคนลายมือกากบาทมักมีเซนส์เรื่องเงินบางคนรู้ลึกๆว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรเข้าไปยุ่งบางคนรู้สึกไม่อยากรับบางโอกาสและสุดท้ายก็รอดอย่างหวุดหวิด ขณะที่บางคนกล้าลองในจังหวะที่คนอื่นไม่กล้าและกลับประสบความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความบังเอิญตำราโบราณเชื่อว่านี่คือญาณบุญ เป็นสัญชาตญาณจากบุญเก่าที่คอยนำทางให้คุณเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง ถ้าคุณลองสังเกตชีวิตตัวเองอาจเคยมีหลายครั้งที่คุณตัดสินใจตามความรู้สึก และมันพาคุณรอดมาได้เสมอนั่นแหละคือพลังของลายมือกากบาท อีกเรื่องหนึ่งที่ถูกบันทึกไว้ชัดเจนคือคนลายมือกากบาทมักจะไม่ขาดเงินตาย ต่อให้จนแค่ไหน จะมีทางออกเสมอต่อให้ลำบากเพียงใด จะมีคนเข้ามาช่วย เหมือนมีแรงบางอย่างคอยประคองไว้หมอดูโบราณถึงกับเขียนว่า คนนี้ฟ้าหวง หมายถึงฟ้ายังไม่ให้ล้มเพราะยังต้องให้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ในอนาคต หลายคนจึงรอดจากเหตุการณ์หนักๆอย่างเหลือเชื่อเกือบล้มละลาย แต่มีคนมาช่วยลงทุน เกือบเสียงานแต่กลับได้งานที่ดีกว่าเกือบหมดตัวแต่กลับได้เงินก้อนมา ทั้งหมดนี้คือดวงคุ้มครอง และเมื่อถึงเวลาที่บุญทำงานเต็มที่โชคจะเข้ามาเป็นชุดไม่ใช่แค่ครั้งเดียวบางคนมีเงินเข้าทุกเดือน บางคนได้โปรเจกต์ใหญ่ต่อเนื่องบางคนทำอะไรก็ขายดีชีวิตเหมือนขึ้นบันไดเลื่อนตำราโบราณเตือนไว้อีกอย่างสำหรับคนลายมือกากบาท คืออย่าหยุดพัฒนาตัวเองในช่วงดวงขึ้น เพราะดวงจะส่งโอกาสมาแต่คุณต้องพร้อมรับหากคุณนิ่งโชคจะผ่านแต่ถ้าคุณขยับโชคจะหยุดรอคุณ หลายคนพลาดช่วงทองของชีวิต เพราะคิดว่าตัวเองยังไม่เก่งพอทั้งที่ความจริงฟ้าเลือกคุณแล้ว คนลายมือกากบาทจำนวนมากรวยจากสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำเช่น ขายของออนไลน์ทำคอนเทนต์ลงทุนเล็กๆ หรือเปลี่ยนอาชีพแล้วกลับรุ่งแบบเหลือเชื่อเพราะบุญ เปิดทางอีกเรื่องที่ขนลุกคือคนลายมือกากบาทมักมี จังหวะรวยซ้อน คือหลังจากได้เงินก้อนหนึ่งไม่นานจะมีอีกก้อนตามมาเหมือนโชคต่อเนื่อง ไม่ขาดสายบางคนถูกรางวัลเล็กแล้ว ตามด้วยโอกาสใหญ่บางคนได้โบนัส แล้วตามด้วยเลื่อนตำแหน่งบางคนขายทรัพย์ชิ้นหนึ่งแล้ว มีเงินไปต่อยอดจนรวยกว่าเดิมชีวิต เหมือนถูกอัปเกรด เป็นขั้นๆตำราโบราณบอกว่านี่คือบุญที่ทยอยคืน ไม่คืนทีเดียวแต่คืนเรื่อยๆ เพื่อให้ชีวิตมั่นคงสิ่งสำคัญมากคือคนลายมือกากบาทมัก ไม่โดนโชคร้ายซ้ำๆต่อเนื่องยาวนานอาจมีเรื่องร้ายบ้าง แต่ไม่นานจะมีเรื่องดีตามมาเหมือนฟ้าคอยปรับสมดุลให้หากคุณลองสังเกตชีวิตตัวเองอาจเคยเจอเรื่องแย่แต่ไม่นานก็มีเรื่องดีเข้ามาแทน นั่นคือดวงคุ้มครองของคุณตำราโบราณยังกล่าว ถึงบททดสอบสุดท้ายก่อนรวยจริงไว้อย่างชัดเจนมักจะเป็นช่วงที่เงินฝืดที่สุดเหนื่อยที่สุด และท้อที่สุด หลายคนเกือบยอมแพ้แต่คนที่ผ่านจุดนี้ไปได้จะขึ้นยาวเหมือนคนปีนเขาช่วงก่อนถึงยอดจะชันที่สุด แต่เมื่อถึงแล้ววิวจะสวยที่สุด ถ้าช่วงนี้คุณกำลังเหนื่อย กำลังท้อหรือรู้สึกว่าชีวิตหนักอย่าเพิ่งหมดหวังมันอาจเป็นสัญญาณว่าคุณใกล้ถึงจุดเปลี่ยนแล้ว โดยเฉพาะถ้าคุณมีกากบาทบนฝ่ามือ โอกาสสูงมากที่ชีวิตกำลังจะเปิดตำราโบราณ ยังแนะนำวิธีรักษาดวงสำหรับคนลายมือกากบาทไว้ว่า ไม่ต้องทำอะไรซับซ้อน แค่รักษาคำพูดซื่อสัตย์ไม่โกงใคร ช่วยคนเท่าที่ช่วยได้เพราะบุญเก่าของคุณแรงอยู่แล้ว แค่ไม่ทำลายมันหลายคนรวยช้าเพราะทำลายบุญตัวเอง โดยไม่รู้ตัวเช่น โกงเล็กๆน้อยๆเอาเปรียบคน หรือผิดสัญญาสิ่งเหล่านี้จะปิดดวงทรัพย์แต่ถ้าคุณซื่อตรงดวงจะเปิดแรงและเมื่อเปิดแล้วไม่มีใครหยุดได้สุดท้าย หมอดูโบราณฝากข้อความถึงคนลายมือกากบาทไว้ว่าอย่าสงสัย ในโชคชะตาของตัวเองคุณถูกเลือกให้มีมากชีวิตอาจไม่ง่ายแต่ถูกออกแบบให้ยิ่งใหญ่ ทุกความลำบากที่ผ่านมาไม่ได้สูญเปล่า มันกำลังปั้นคุณให้พร้อมรับทรัพย์ก้อนใหญ่ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ตรงกับชีวิต หรือคุณมีกากบาทบนฝ่ามือจริงๆ ขอให้พิมพ์คำว่าถึงเวลารวย ลงในคอมเมนต์ เพื่อเปิดพลังโชคให้แรงขึ้น และเก็บคลิปนี้ไว้ดูซ้ำ เพราะช่วงดวงเปิดของคนลายมือกากบาท มักจะเริ่มภายในไม่กี่เดือนหลังได้ยินคำทำนายนี้ และหลายคนก็เจอมาแล้ว และคนต่อไปที่ชะตากำลังจะพลิกอาจเป็นคุณก็ได้ย้อนกลับไปกว่า 500 ปีก่อน หมอดูลายมือผู้เฒ่าผู้แก่ทั่วแผ่นดินไทย ได้จดบันทึกบางสิ่งเอาไว้ในตำราลับ ซึ่งไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณะพวกเขาเรียกลายมือนี้ว่า ลายมือแห่งบุญเก่า เป็นลายมือของคนที่สะสมบุญมาหลายภพหลายชาติ และเมื่อถึงเวลาที่ฟ้าเปิดชีวิตจะเปลี่ยน จากความธรรมดาไปสู่ความมั่งคั่งอย่างหยุดไม่อยู่ลายมือนั้น คือฝ่ามือที่มีกากบาทปรากฏอยู่ตรงกลางไม่ใช่ทุกคนจะมีและไม่ใช่ทุกคนที่มีแล้ว จะเข้าใจความหมายของมัน แต่ถ้าคุณกำลังฟังเรื่องนี้อยู่ และเคยสังเกตเห็นเส้นตัดกันเป็นรูปกากบาทบนฝ่ามือของตัวเอง ขอให้ฟังต่อไปให้จบเพราะสิ่งที่กำลังจะเล่าต่อจากนี้ อาจเป็นคำอธิบายว่าทำไมชีวิตคุณถึงต้องเจอเรื่องหนักซ้ำแล้วซ้ำเล่า และทำไม หลังจากนี้โชคก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณตำราโบราณเขียนไว้ชัดเจนว่า คนลายมือกากบาทไม่ได้เกิดมาเพื่อชีวิตเรียบง่าย ช่วงต้นชีวิตมักเต็มไปด้วยอุปสรรคทำอะไรก็ดูเหมือนช้ากว่าคนอื่นเงินเข้ามาแล้ว ก็ออกต้องพยายามมาก แต่ยังไม่เห็นผลชัดเจนสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดเพราะดวงไม่ดีแต่เป็นบททดสอบของบุญใหญ่ หมอดูลายมือยุคโบราณเชื่อว่า ก่อนที่คนซึ่งมีบุญแรงจะได้รับทรัพย์ก้อนโตฟ้าจะให้ผ่านความลำบากก่อนเสมอ และยิ่งลำบากมากเท่าไรในวันที่ฟ้าเปิดความมั่งคั่งจะยิ่งมาแรงเท่านั้น หลายคนที่มีลายมือกากบาทมักรู้สึกเหมือนชีวิตถูกถ่วงเหมือนพยายามแค่ไหนก็ยังไม่ถึงฝั่งฝัน แต่สิ่งที่คุณอาจไม่รู้คือเส้นกากบาทนี้คือสัญญาณของ จุดเปลี่ยนชีวิต เมื่อถึงเวลาหนึ่งดวงการเงินจะเปิดแบบรวดเร็ว ไม่ใช่รวยทีละนิดแต่เป็นเงินก้อนใหญ่โอกาสใหญ่และโชคใหญ่ ตำราบางเล่มถึงกับเปรียบคนลายมือกากบาทว่า เป็นผู้ที่มีประตูทรัพย์ซ่อนอยู่เมื่อประตูนั้น เปิดเงินจะไหลเข้ามาไม่ขาดสายที่น่าขนลุกคือ หมอดูโบราณระบุไว้อย่างชัดเจนว่าคนกลุ่มนี้มักจะรวยจากจังหวะชีวิต อาจเป็นการเปลี่ยนงานเจอผู้ใหญ่ช่วยเหลือได้โอกาสทางธุรกิจ หรือได้เงินก้อนที่ไม่คาดคิดบางคนถูกรางวัลบางคนขายของดีขึ้น แบบก้าวกระโดดบางคน ได้มรดกบางคนลงทุนแล้ว ได้ผลตอบแทนมหาศาล ทุกอย่างเหมือนถูกจัดวางเอาไว้แล้ว คุณอาจเริ่มสังเกตได้ว่าช่วงหลังๆนี้ชีวิตเริ่มมีบางอย่างขยับแม้ยังไม่ชัดเจน แต่มีความรู้สึกเหมือนโชคกำลังใกล้เข้ามานั่นคือสัญญาณของคนลายมือกากบาท ตามความเชื่อโบราณ เส้นกากบาทคือเส้นของผู้ที่เคยทำบุญใหญ่ ในอดีตชาติ อาจเคยช่วยชีวิตคนเคยสร้างวัดเคยอุทิศทรัพย์ ช่วยเหลือผู้อื่นบุญนั้น ไม่เคยหายไปไหนเพียงแต่กำลังรอเวลาคืนกลับมาในรูปของทรัพย์สินเงินทอง หลายคนที่เริ่มมีเงินเข้ามามากในช่วงอายุหลัง 30 หรือ 40 ปีมัก จะเพิ่งมารู้ภายหลังว่าตัวเองมีลายมือนี้ เพราะบุญใหญ่มักไม่มาเร็วแต่มาแรงยิ่งรอนาน ยิ่งได้มากหมอดูรุ่นเก่าเคยกล่าวไว้ว่าคนลายมือกากบาทรวยช้าแต่รวยจริง และรวยแล้วไม่กลับไปจนอีกสิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือ คนกลุ่มนี้มักมีสัมผัสพิเศษเกี่ยวกับโชคบางคนฝันแม่นบางคนรู้สึกได้ล่วงหน้าก่อนเงินเข้าบางคนเห็นสัญญาณแปลกๆเช่นฝันเห็นน้ำใสไหลแรงฝันเห็นแสงสว่าง ฝันเห็นพระหรือเทวดาหรือจู่ๆก็มีคนยื่นโอกาสดีๆมาให้ทั้งหมดนี้คือสัญญาณของการเปิดดวงทรัพย์ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตกำลังเปลี่ยน มีเรื่องใหญ่ให้ต้องตัดสินใจหรือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอย่ากลัวเพราะนี่คือจังหวะรวยของคนลายมือกากบาทตำราโบราณเตือนเอาไว้ว่าก่อนรวยจริง มักจะมีบททดสอบครั้งสุดท้ายอาจเป็นเรื่องเงินเรื่องคนหรือเรื่องงานหากผ่านไปได้หลังจากนั้นดวงจะเปิดยาวหลายคนพลาดตรงจุดนี้เพราะท้อก่อนถอยก่อน หรือยอมแพ้ก่อนทั้งที่โชคกำลังจะมาถึงถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงเหนื่อยขอให้รู้ไว้ว่านี่อาจเป็นด่านสุดท้ายก่อนชีวิตจะพลิกและถ้าคุณมีลายมือกากบาท โอกาสรวยของคุณสูงกว่าคนทั่วไปหลายเท่าคุณไม่จำเป็นต้องอิจฉาใครและไม่ต้องแข่งกับใครเพราะเส้นทางของคุณถูกกำหนดมาให้รวยในจังหวะของตัวเอง บางคนรวยตอนอายุ 25 แต่หมดตอน 35 ขณะที่คนลายมือกากบาทมักรวยช้าแต่รวยมั่นคงเงินไม่หายชีวิตไม่ตกเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ลองหงายฝ่ามือตัวเองดูอีกครั้งหากคุณเห็นเส้นตัดกันเป็นรูปกากบาทไม่ว่าจะชัดหรือจางขอแสดงความยินดี คุณคือหนึ่งในคนที่ตำราโบราณกล่าวถึงและต่อจากนี้สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคืออย่าปิดโอกาสของตัวเองเมื่อมีจังหวะเข้ามาให้คว้าไว้เมื่อมีทางใหม่เปิด ให้กล้าเดินอย่ากลัวความเปลี่ยนแปลงเพราะมันคือประตูทรัพย์เงินก้อนใหญ่ของคนลายมือกากบาทมักมาแบบไม่ทันตั้งตัวบางคนรู้ตัวอีกทีก็มีเงินเก็บหลักแสน หลักล้านบางคนชีวิตดีขึ้นภายในไม่กี่เดือนทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือผลของบุญที่สะสมมาถ้าคลิปนี้ตรงกับชีวิตคุณหรือคุณมีลายมือกากบาทจริงๆขอให้พิมพ์คำว่ารับทรัพย์ลงในคอมเมนต์เพื่อเปิดพลังโชคให้แรงยิ่งขึ้นและกดติดตามไว้เพราะคลิปถัดไปผมจะเล่าสัญญาณ3อย่าง ที่มักเกิดขึ้นก่อนคนลายมือกากบาท จะได้เงินก้อนใหญ่หลายคนฟังแล้วเงินเข้าในไม่กี่วันจำไว้ว่าเงินล้านไม่ได้มาจากดวงอย่างเดียวดวงจะเปิดโอกาส แต่คนต้องเป็นฝ่ายคว้าคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือมักถูกดันให้เจอสถานการณ์สำคัญที่บีบให้เลือกระหว่างอยู่ที่เดิมหรือก้าวออกไปหากเลือกความสบายดวงจะค่อยๆปิดแต่ถ้าเลือกการเติบโตดวงจะเปิดแรงมากในช่วง30วันนี้หลายคนจะเจอเหตุการณ์ที่เหมือนบังคับให้เปลี่ยนเช่นงานเดิมเริ่มไม่มั่นคงมีคนชวนทำสิ่งใหม่ หรือมีโอกาสที่ดูเสี่ยงแต่ให้ผลตอบแทนสูงนี่ไม่ใช่ปัญหาแต่มันคือประตูของโชคยิ่งกล้าเร็วเท่าไรเงินจะยิ่งมาเร็วเท่านั้น และเงินที่เข้ามาจะไม่ใช่แค่ก้อนเดียวแต่มันจะเปิดทางให้เงินไหลต่อเนื่อง อีกสัญญาณสำคัญก่อนเงินล้านจะมาคือคุณจะเริ่มหมดความอดทนกับชีวิตแบบเดิม สิ่งที่เคยทนได้จะทนไม่ได้อีกต่อไปไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอแต่เพราะดวงกำลังดันให้คุณเปลี่ยนระดับชีวิตหากคุณรู้สึกแบบนี้ขอให้รู้ไว้ว่าคุณมาถูกทางแล้ว หลายคนที่มีกากบาทหลังดวงเปิดจะพูดเหมือนกันว่าอยู่ๆทุกอย่างก็ง่ายขึ้นงานเข้ามาเองลูกค้าเข้ามาเองเงินเข้ามาเองเหมือนมีแรงที่มองไม่เห็นคอยหนุน แต่จังหวะนี้จะอยู่ไม่นานหากลังเลนานเกินไปโอกาสจะค่อยๆหายไปเหมือนคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งแล้ว ถอยกลับถ้าคุณมีลายมือกากบาทและกำลังอยู่ในช่วงชีวิตวุ่นวาย ขอให้ดีใจไว้ก่อนเพราะความวุ่นวายนี้คือสัญญาณก่อนเงินล้านจะมาหลายคนที่ประสบความสำเร็จบอกเหมือนกันว่าก่อนชีวิตจะพุ่งมักจะยุ่งที่สุดเหนื่อยที่สุด และเครียดที่สุดแต่หลังจากนั้นทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างรวดเร็วจากนี้ไปอย่าปิดโอกาสอย่าปฏิเสธสิ่งใหม่และอย่าหนีการเปลี่ยนแปลง เพราะนี่คือรอบสำคัญของคุณหากคุณก้าวผ่านช่วงนี้ไปได้วันหนึ่งคุณจะหันกลับมาขอบคุณตัวเองที่ไม่ปล่อยให้ความกลัวขโมยอนาคตเงินล้านจะไม่ใช่แค่ความฝัน แต่จะกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้และทั้งหมดนี้เริ่มจากการตัดสินใจเล็กๆในช่วงเวลาสั้นๆที่เรียกว่าจังหวะฟ้าเปิดซึ่งกำลังเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้